คุณอาจไม่เคยทราบเลยว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง หลายๆสิ่งนั้นคุณอาจจะทราบอยู่แล้ว และแน่นอนว่ามีอีกหลายสิ่งที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยทราบ และทำให้คุณนั้นรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย เราทุกคนต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า Wi-Fi นั้นเปรียบเหมือนออกซิเจนในชีวิตเราในทุกวันนี้ เราขาด Wi-Fi นั้นก็ไม่ต่างจากขาดใจ แต่สิ่งใดกันเล่าที่ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง เรามาดูกันเลยดีกว่า คุณอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทั้งกำแพงเพดานและระยะทางนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง นั่นหมายความว่าหากคุณมีกำแพงที่หนาเหมือนกับหน้าคุณแล้วแล้วก็ Wi-Fi ของคุณย่อมช้าลงอย่างแน่นอนรวมถึงเพดานและระยะทางก็เช่นกัน หากตัวปล่อย Wi-Fi คุณอยู่ชั้นหนึ่งแต่คุณนั่งอยู่ชั้นสี่ คุณก็ไม่ควรจะถามว่าทำไม Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง สิ่งต่อมาอาจทำให้คุณประหลาดใจไม่น้อยแต่ก็เป็นเรื่องจริง เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าบ้านคุณนั้นมี Wi-Fi ใช้ภายในบ้าน บ้านคนอื่นก็มีเช่นกัน Wi-Fi ของเพื่อนบ้านนั้นจะทำให้เครื่องของคุณนั้นช้าลงได้เช่นกัน หรือเกิดอาการติดขัดต่อไม่ติดก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า Wi-Fi ของเพื่อนบ้านของคุณนั้นเนี่ยกลับเลือกใช้ Channel อะไรเราก็ไม่ทราบ หากเราเลือกใช้ Channel เดียวกันใกล้ๆกันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝันได้ เช่นการต่อไม่ค่อยติด หรือแม้กระทั่งการติดขัดในการใช้สัญญาณ Wi-Fi อีกด้วย หากคุณมองไปที่ครัวเรือนของคุณแล้วแล้วก็คุณคงไม่เคยทราบเลยว่าสิ่งที่อยู่ในครัวเรือนของคุณนั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือไมโครเวฟนั่นเอง ไมโครเวฟคือสิ่งที่ทำให้คุณนั้นอุ่นอาหารได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับกันมันทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลง เนื่องจากว่าไมโครเวฟนั้นมีการปล่อยรังสีออกมาทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นติดขัดและใช้งานได้ลำบากมากขึ้น ดังนั้นหากคุณมีไมโครเวฟในบ้านและคุณอยากจะให้ Wi-Fi คุณเร็วขึ้น คุณควรจะถอดปลั๊กมันออกซะบ้าง พ่อแม่ที่รักลูกมากมาย เพราะนี่คือเครื่อง Baby Monitor หรือเครื่องสอดส่องลูกน้อยของคุณเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน เจ้าเครื่อง Baby Monitor นั้นจะทำให้คุณนั้นเห็นได้ว่าลูกของคุณนั้นทำอะไรอยู่ แต่ในทางกลับกันมันก็ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลงเช่นกัน เพราะว่าเครื่อง Baby Monitor นั้นจะมีการปล่อยสัญญาณออกมารบกวนสัญญาณ Wi-Fi ของคุณ คุณคงต้องเลือกแล้วว่าคุณจะสอดส่องลูกน้อย หรือจะเล่น อาร์ โอ วี โดยไม่กระตุก อุปกรณ์สัญญาณอื่นที่ปล่อยสัญญาณแบบ Wireless ก็เช่นกัน คุณอาจไม่เคยทราบเลยว่าการปล่อยสัญญาณ Wireless มากมายนั้นจะทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นถูกรบกวน มีการพูดถึงสัญญาณอย่าง Bluetooth ด้วยเช่นกัน Bluetooth เป็นเทคโนโลยีที่ในปัจจุบันนั้นก็ยังมีทั้งคนใช้และคนไม่ใช้ หลายๆคนก็นำไปใช้ต่อกับลำโพงบ้างอะไรบ้าง หลายๆคนก็ยังใช้ส่งรูปเวลาไปต่างจังหวัดอยู่ก็เช่นกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นสัญญาณบลูทูธก็ทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลงอีกเช่นกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีการเปิดบลูทูธมันก็วิ่งชนกันไปกันมา แล้วสรุปจะเหลืออะไรให้ฉันใช้บ้างเนี่ย เรื่องต่อมาคุณอาจไม่เคยฝันว่าตัวการที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการทำให้ Wi-Fi ช้าลงก็คือมวลมนุษยชาตินั่นเอง จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียบอกไว้ว่า หากคุณกำลังจัดงานปาร์ตี้ขนาดใหญ่อยู่ภายในบ้านของคุณ และคุณชวนผองเพื่อนมนุษย์ของพวกคุณ มารวมตัวกันอยู่ในบ้าน มวลมนุษยชาติของพวกคุณนั้นก็จะทำให้ Wi-Fi นั้นถูกชนไปชนมาชนไปชนมาทำให้สัญญาณ Wi-Fi ของคุณติดขัด อีกทั้งทุกคนหากต่อไปที่ Wi-Fi ที่เดียวกันแล้วแล้วก็จะทำให้ Wi-Fi ของคุณนั้นช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นคุณต้องเลือกแล้วว่าคุณอยากจะเล่น อาร์ โอ วี ลื่นๆ หรือจะไล่เพื่อนออกจากบ้านไปแล้วงดปาร์ตี้ อีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่พูดถึงคงไม่ได้ สิ่งนี้ทำลายใจคนรักซีรีส์น่าดู เพราะ Netflix นั้นคือตัวการสำคัญในการดึง bandwidth ของคุณทำให้คุณไม่สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างไหลลื่นเหมือนเมื่อก่อน หากคุณมีเพื่อนคนหนึ่งกำลังดู Netflix อยู่ขอให้รู้ไว้ว่าการดึง bandwidth นั้นก็ไม่ต่างจากการโหลดบิตแต่อย่างใด นั่นทำให้คุณสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างช้าลง คุณต้องเดินไปบอกเพื่อนของคุณให้ปิด Netflix ซะ เพราะเราจะใช้อินเทอร์เน็ตกันนะฮะ หากคุณเอา Netflix ไปดูในหอของคุณ คุณลองนึกภาพสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเพื่อนในหอของคุณไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ อีกหนึ่งสิ่งที่เหลือเชื่อมากเมื่อทางทีมงานของเราไปค้นพบกับเหตุผลนี้นั้นเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆนี่คือไฟคริสต์มาสที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขในช่วงเวลาวันคริสต์มาสของคุณ ไฟคริสต์มาสจะทำให้คุณวิบวับวูบวาบน่าดูในช่วงวันคริสต์มาสทำให้คุณนั้นหลงไหลไปกับแสงสีในช่วงคริสต์มาสบ่งบอกว่าเราจะมีลุงซานต้ามาหาในยามค่ำคืน แต่ในทางกลับกันนะไฟคริสต์มาสกลับปล่อยคลื่นแม่เหล็กบางอย่างออกมาทำให้คุณนั้นใช้ Wi-Fi ได้อย่างช้าลงเพราะมันจะไปรบกวนสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง เหลือเชื่อเลยใช่ไหมล่ะฮะ สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นมีการจัดงานปาร์ตี้ใดๆก็ตามแต่ Wi-Fi ภายในบ้านของคุณนั้นจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งเรื่องของมวลมนุษยชาติและไฟคริสต์มาส แล้วจะให้เราไปปาร์ตี้กันที่ไหนเนี่ย คุณคงเห็นแล้วว่า Wi-Fi นั้นสำคัญกับชีวิตคุณมากเพียงใด Wi-Fi ก็เหมือนผีนะฮะ ถึงไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริง ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้ Wi-Fi ต่อไปสำหรับวันนี้เซฟกิ๊กต้องล่ำลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี
พูดว่า Wi-Fi ช้าลงกี่ครั้งนี่คือเกม